สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ของตัว Ultra ใช่ไหม
ครับผม
Ultra แรม6กิก
แรม4
แรม4ตัวนี้ Ultra จะเป็นแรม 4ถ้าเป็น Deluxe จะเป็นแรม6
แรม 4 ROM 64 ใช่ครับ
ตัวนี้แรม4อันนี้หน้าจอ 6.8
6.8
หน้าจอ 6.8 นิ้วแรม4ตัวนี้ใช้ Snapdragon อะไรอ่ะโอ้โหมันเลอร์
625
625 ตัวใหม่ตัวแรกเลย
ใช่
ส่วนกล้องนี้ความละเอียด 16
ตัวกล้องหลัง 23 ล้าน
อ๋อตัวนี้เป็น 23 ล้านแล้ว อ่ะ ตัววิดีโอ 4K นี่ตัวที่เป็น Zenfone 3เนี่ยก็ถ่าย 4K ได้ป่ะหรือว่า 4K ทุกตัว
4K ทุกตัวเลยครับ
อ๋อโอเค
ตัวนี้ก็ 4K
นะฮะ แล้วตอนนี้นะครับที่เห็นโทรศัพท์มือถือขนาดใหญ่ที่อยู่ในมือของผมตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แท็บเล็ตนะครับแต่นี่คือ mobile phone ของยุคปีใหม่นั่นก็คือเจ้าตัว Zenfone 3 Deluxe นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วเป็น Super IPS เช่นเดียวกันแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติพิเศษคือกล้องถ่ายภาพเนี่ยนะครับใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ตัวแรกของโลกเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวที่มีระบบ laser focus ในตัวเช่นเดียวกันแล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยกล้องหลังยังมีความละเอียดสูงถึง 23 ล้านเมกะพิกเซลแล้วคุณสามารถใช้ระบบนะครับเป็นระบบ Super High Def ทำให้มันสามารถถ่ายภาพได้ที่ 96 ล้านเมกะพิกเซลเลยทีเดียวแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับตรงบริเวณด้านหน้าก็จะมีกล้องด้านหน้านะครับซึ่งเอาความละเอียดเหลือเฟือเหลือใช้อยู่แล้วแน่นอน ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวนี้ยังมาพร้อมกับแรม4กิกซึ่งเคล็ดลับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือ Zenfone 3 Series ทุกตัวนะครับที่วางจำหน่ายไม่ว่าในราคาใดก็แล้วแต่มาพร้อมกับวิดีโอ 4K ครับซึ่งถือว่าอันนี้เจ๋งมากๆแล้วในระบบของการใช้งานนะครับของตัวกล้องถ่ายภาพของตัวเซ็นเซอร์ Sony ตัวใหม่ชุดใหม่เนี่ยเขามีการวางระบบโฟกัสใหม่โดยการให้สามารถโฟกัสวัตถุได้ค่อนข้างเร็วมากกว่าปกติทั้งในระบบของการระบบโฟกัสแบบ Face Detection รวมไปถึงการโฟกัส